นะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออธิษฐาน
ขออธิษฐาน
ปล่อยปลา
ปล่อยปลา
ปล่อยเต่า
ปล่อยเต่าสภาพน้ำ
ตะภาพน้ำปลาไหล
ปลาไหล
เพื่อให้สัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
อยู่เย็นเป็นสุข
อยู่เย็นเป็นสุข
ในสถานที่ของท่าน
ในสถานที่ของท่าน
ในวังน้ำแห่งนี้
ในวังน้ำแห่งนี้
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
จงมีความสุข
จงมีความสุข
อย่าพยาบาทเบียดเบียน
อย่าพยาบาทเบียดเบียน
อย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจ
อย่ามีกายความทุกข์กายทุกข์ใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้รอดพ้น
ให้รอดพ้น
จากทุกภัย
จากทุกภัย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
จงอยู่ถึง
จงอยู่ถึง
อายุไขของท่าน
อายุไขของท่าน
เทอญ
เทอญ
และขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีสุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
ปราศจากโรคภัย
ปราศจากโรคภัย
ภยันอันตราย
ภยันอันตราย
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
ขัดข้องสิ่งใด
ขัดข้องสิ่งใด
ขอให้ผ่านพ้น
ขอให้ผ่านพ้น
ไปด้วยดี
ไปด้วยดี
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
สาธุ
มีสุขมีลาภนำเด้อ มันก็สิมีทรัพย์อิหยังต่อไปเรื่อยๆ